ตามหาตั้งนาน ได้มาแล้วหนึ่งอย่างก็ <laughs> ผ้าฝ้ายโค้งเจียมนี่ ทุกคน สุดท้ายเราก็มาฮอดเนาะ งานคอนเสิร์ตพี่น้องอยู่อุบลราชธานี เบิดมื้อเลยที่ว่าเราอยู่อุบล เมื่อกี้นี้พาไปกินพาพากันไปกินบุฟเฟ่ต์แต่ว่าดีบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ กะสิมาถ่ายอยู่งานนี่แหละทุกคนเป็นตลาดนัดนำอื้อบ่คิดว่ามันสิอันนั้นกลางเว็นเรามาแล้ว แต่บ่บ่เห็นแบบนี้หั้นนะพี่น้องเนาะ มาลองมาเบิ่งคอนเสิร์ตพอดีมันเป็น ตลาดนัดนำ บ่รู้ว่าคนใดมาเด้อทุกคน อะ เออหาย่างเบิ่งมีหยังกินแหน่น้อ
ก็เป็นจริงๆก็ไม่ยากนะเพราะเป็นอะไรที่ชาวบ้านเรา แต่ว่าเรา เป็นเอกลักษณ์แค่
โอ้ยอิ่มแต่เด้เห็นอิหยังก็จะมา แน่นแน่น
ลูกสาวลูกสาวลูก ลูกสาวลูกสาวจะ ดูดูดู
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
จะเป็นไฟสุอายาจะอยู่ฟ้าจีนไม่กล้าเด็ดดอกฟ้า เพราะว่าที่เป็นชาวดิน เกิดกับผู้เจ็ดฟ้าทองเป็น เกิดกับผู้เจ็ดฟ้าทองเป็นต้องเหมือนเนื้อต้องต้องเหมือนต้องเอาดง ฟ้า อย่าดูหมิ่นดูหมิ่นหน้าดำ
หาไก่กะเหยา ถ้าว่าบ่มีก็คือสิบ่ได้กินแล้วพี่น้อง เพราะว่าอิ่มแน่นะ กะ อันนี้กินแล้วมื้อนั้น เอามาย่างโซนกลางเดี๋ยวสิหาเบิ่งไก่เขย่าพี่น้องเนาะ
วุ้นไหมครับ
กินอะไรดีทุกคน มีแต่แนวแซ่บแซ่บแต่บ่ฮู้ว่าสิซื้ออิหยัง ป๊อปคอร์นก็มีหลายสูตร น้ำหวานก็มีหลายอย่าง แซนด์วิชสิบบาท นี่นี่ไก่เขย่า <laughs> ตามหาไก่เขย่า เอา ชิ้นละสองบาท ตามหาไก่เขย่าชิ้นละสองบาท บาร์บีคิวกับซีดจ้ะ ตามหาตั้งนาน ไก่เกาหลีสิบบาท
ไม่เล่นนะ เล่นนะ ของยายเดี๋ยวยายด่า เดี๋ยวยายด่า
สิบบาท ได้แล้วแล้วหนึ่งอย่างพอ <laughs> งบส่ำนี้แหละ อาหารหลายหลายพี่น้องเอ้ย เป็นตลาดกลางคืน โอ๊ย ม่วนม่วน
สีธรรมชาติหมดเลยนะคะ
อันนี้งานอิหยังพี่น้อง
อันนี้เรารับประกัน
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ เขาสิกวดอาวุธก่อนเข้า โอเค เข้าไปเจอกัน คิดว่าเขาสิ คิดว่าเขาสิเข้า เอ้ย อั่น เสียเงินแท้แท้บ่ได้เสียเด้อทุกคนเด้อ เขามาเบิ่งงาน งานผ้าไหม เข้ามาฟรีฟรีเด้อพี่น้อง
พิมพ์เข้าไปที่เลยว่าตัว
<laughs> แต่ว่าม่วนกับเด็กน้อย เออ
เป็นแฟนเพจหรือว่าเป็น
เป็นงาน งานโชว์ผ้าไหม โชว์ผ้าอิหยังหั้นนะพี่น้อง
การทำตลาดก็คือ
อันนี้ก็สิ
เราพยายามที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นเยาวชน
ผ้าอิหยังดีก็บ่รู้เด้อ ขออภัยเด้อที่ว่าลีบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
หรือว่าคนที่เพิ่งจบใหม่ใหม่แล้วทำงาน เราก็เลยต้องพิธีกรคนสวยก็สามารถที่จะสวมใส่ผ้าไทยได้แบบว่างดงามมากค่ะเพราะว่าเราก็จะพยายามสร้างกลุ่มใหม่ๆเพราะว่าคนมีอายุเยอะกว่าเราไม่ใช่อะไรมากเป็นครอบครัวที่เราดูแลอยู่นะคะ เราก็จะให้การบ้านกันแตกต่างกันไปว่า ทอพื้นเรียบทอมัดหมี่ทอผ้า
ผ้าฝ้ายโขงเจียมนี่
งานแล้วไม่ต้อง มีตัดเย็บสำเร็จก็รับหน้างานหน้าร้านด้วยค่ะว่า
พิบูลมังสาหารเนี่ยพิบูลมังสาหาร
ใครอยากได้ชุดไทยชุดราตรีชุดอะไรต่างๆให้มีการทรดิชั่นด้วยค่ะ
นี่ร้านนี้ อันนี้วารินชำราบ
เป็นองค์กรใหญ่ ถือว่า
พอสมควรค่ะ
พอสมควรเพราะว่าทราบว่าเมื่อเช้าช่วงแรกที่เราสัมภาษณ์น้องต้นเดือนไป น้องต้นเดือน
เป็นผ้าฝ้ายพี่น้องแบบ
เดินทาง
มีทั้ง
คล้ายๆกับแบบว่า
มีทั้งร้านกาแฟมีทั้ง
อั่น ชุดหรือว่าผ้าเอกลักษณ์ของไผของมันเนาะ
ร้านผ้า นะฮะ
คล้ายๆกับงานโชว์ผ้าไหมหั้นนะพี่น้องเป็นงานโชว์งานขายแบบ
แล้วก็ สนับสนุนการเข้าไปชมงาน ครบถ้วนทุกอย่างเลยท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ของฝากหรือว่าของเป็นเอกลักษณ์ของ
ฉะนั้นแล้ว
แต่ละเมืองแต่ละแขวงเราเนาะ
เราจะเป็นเขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนครบวงจรของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
งามงามพี่น้อง
แล้วแล้วเราคนเข้าไปชมอย่างเงี้ยก็ฝากบอกว่านะคะเข้าไปชมที่มีการรับรองรับนั่นนี่เราไม่เก็บค่าใช้จ่าย
อันนี้นี่บ่เข้าใจว่าผ้าอิหยังพี่น้องเป็นเป็นผ้าเลยนะ แต่เขาโชว์อยู่หั้น
นะคะแต่เรายังไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมานะคะชมนะคะผู้จัดการร้านจันหอมอีกช่วงต่อไปนะคะสำหรับช่วงนี้ขอบพระคุณค่ะ
สำราญผ้าไหมอำเภอนาเยีย ฝ้ายภูเวียง
สวัสดีค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะพาชม
เป็นเพื่อนไหมเรา
ใครอยู่นะคะอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะท่านไหนที่อยู่ข้างนอกนะคะเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยฉะนั้นท่านเปิดประตูเข้ามาตอนนี้เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปอยู่ท่านไหนมาเป็นครอบครัวนะคะก็ทำเป็นครอบครัวท่านไหนมาเป็นคู่อยากให้ทุกท่านฉะนั้นแล้วทุกท่านเข้ามาไม่จำเป็นเลยนะว่าอุ้ยกลัวทำไม่เป็นไปแล้วกลัวตะกุกตะกักจังเลยเดินทางเข้ามาได้เลยทีมงานคอยแนะนำนะคะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดินทางมาเจอกันได้เลยนะคะสำหรับช่วงต่อไปนะคะท่านจะพบกับนะคะ Cooking Show นะคะช่วงพิเศษนะคะกับกูรูผ้าไทยอีกท่านหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานียังไงแล้วนะคะเรานะคะสามารถที่จะเดินเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาของร้านจันหอมนะคะแบรนด์จันหอมเนี่ยเขามีนะกิจการของร้านและทำยังไงให้ชุดเขาเป็นเอกลักษณ์ชุดเดียวนะคะของร้านเราสามารถที่จะมาร่วมรับชมรับฟังได้เลยนะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นนะเจ้าของร้านจันหอมเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยท่านไหนนะคะที่มีแนวทางการเปิดร้านนะคะหรือการสร้างรายได้ให้กับตัวเองสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยนะคะอยากให้ทุกท่านได้เข้ามาจริงๆนะคะไหนๆมาแล้วนะคะวันนี้อยู่ให้จบ
อยู่นี่เขาใช้จอ แอล อีดีพี่น้องแต่อยู่ในน่าจะเป็นการ แสดงแท้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเราอยู่ในนี้ นี่พี่น้อง เป็นงานใหญ่เลยพี่น้อง เป็นงานใหญ่เลยดีก็บ่คิดว่าเขามาแล้วสิ อลังการขนาดนี้ นี่
ในเรื่องของ
นายแบบหน่อย
เอ่อวัฒนธรรมร่วมสมัยด้วย แล้วก็โทนสีที่อิงจาก trend book หรือไม่ก็เป็นสีที่อิงจากตัวแบรนด์จากงานต่างชาติมาประยุกต์เข้ากับงานบ้านเราเนี่ย
นะคะเช่นตัวที่วางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อยกขึ้นได้
ช่อทุมมา ตัวนั้นจะเป็นลักษณะโครงสร้าง
อืม
งานจกทั้งผืนเป็นลักษณะ
ดีใจเนาะที่ว่าได้เข้ามาร่วมงานนี้เนาะบ่คิดว่าสิได้มาพี่น้องเอ้ย
โครงสร้างลายดอกบัวตีตัวแบบ เป็นโครงสร้างตีตัวบน แต่ว่าเรามาประยุกต์ตัวงาน
เนาะ สำหรับคลิปนี้ดีก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
คือปรับโครงสร้างให้เป็นเอกลักษณ์ของจันหอมเลย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวดีคนนี้แหน่
ซึ่งปีนั้นก็เป็นปีแรกที่เราทำมันตื่นเต้นมากๆครับก็เลยการเตรียมตัวยังไม่ได้ดีมาก
มาแบบฟลุกๆก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าในปี
อ่า
สองพันยี่สิบสี่เราส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งชิ้น
แต่ว่างานเขาอลังการแรงเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นงานผ้าคลุมไหล่
บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แต่ว่าผลงานนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศบรรยากาศ
story ต่อเนื่องมาจากช่อทุมมา
ระหว่างเรือนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ก็คือเกสรทุมมา
อยู่รอบๆงานนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ซึ่งปีนี้เราได้ที่หนึ่ง
ความพยายามนะคะปีก่อนหน้านี้เราได้รองชนะเลิศนะคะปีนี้ยอดผลเสนอก็ได้ที่หนึ่งนะความพยายามนะ
นี่ เดี๋ยวเราสิ ออกไปเนาะพี่น้องเนาะ
ความสำเร็จที่นั่นนะฮะทีนี้อยากให้คุณบอก
โซนน่ะก็สิเป็นโซนอาหาร เบื้องนี้ก็เป็นผ้าแพร
ว่า
ทางออก
แยก
เฮาเข้ามานี่เข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาชมฟรีเลยพี่น้อง
และก็ตัดขึ้นมาบนเวทีเนี้ยเราแบ่ง
เขามาเขาก็กวาดแค่อาวุธเท่านั้นเนาะ
ด้านโครงสร้างแบบไหน
ก็เราก็จะแบ่งพาร์ทงานตามความถนัดของแต่ละกลุ่มเพราะว่าช่างในเครือข่ายของเรา
นี่
มันก็มีมาก
ทางนอกเขาก็สิเป็นตลาดนัดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะตลาดนัดอาหาร
มากถึงห้าสิบกลุ่ม ซึ่งเราจะแยกตามความถนัดว่ากลุ่มนี้ถนัดเรื่องการเย็บไหมเราจะให้หน้าที่ในการเย็บไหมอย่างเดียวก็คือผลิตเส้นไหมใช้
ของกินหลิ้นหลายหลาย พู้น ตั้งแต่พู้นพู้น จนพู้น ยังบ่สุดเลย
แล้วก็ส่งก็มาใช้ในกลุ่มด้วยครับแล้วก็กลุ่มนี้เขาถนัด
เฮาย่างยังบ่สุดเดะนี่พี่น้อง แต่ว่าเราอิ่มแล้วตอนนี้ค่ะ
งานเทคนิคมัดหมี่เราจะให้งานเทคนิคมัดหมี่
<laughs> บ่รู้ว่าสิกินอิหยังล่ะ
กลุ่มนี้
เดี๋ยวย่าง
เขาก็มีความถนัดก็คือภาพ
ย่างไปนี่ล่ะสิได้กินอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
อีกกลุ่มจะเป็นเทคนิคงานจากเกสรแล้วก็จะอยู่
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ คนก็หลายหลาย
ซึ่งเขาจะได้ทำ